สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fat Life Gaming นะครับผมแล้วคือวันนี้เราจะเล่นเป็น Paine นะครับผม วันนี้เราจะสอนการเล่น Paine กันนะครับผม Paine ตอนนี้ถามว่าแผ่นนี้ปัจจุบันเนี่ยยังเล่นได้อยู่ไหมสำหรับผมนะผมว่าผมว่าได้ยังเล่นได้อยู่และเป็นตัวที่แบกได้ดีด้วยนะครับผมแบกได้ดีในทุก rank เลยนะคือถามถามผมนะผมว่าเล่นได้ทุก rank ไว้ตอนเนี้ยคือ supreme ก็ยังกดได้นะครับผมแต่หลัง rank บนๆเนี่ยมันจะต้องแบบว่าเออมีเพื่อนชงให้นิดนึงอะไรเงี้ยคือแบบว่าเออเราเข้าจังหวะสองนะ Paine เป็นตัวที่ล้วงโหดมากครับผมล้วงเข้าได้ดีมากนะผมแต่ออกเนี่ยมันจะออกยากนิดนึงมันออกยากกว่าสมัยก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ายังไงนะแต่โดยส่วนส่วนตัวคร่าวๆนะ Paine จะโหดต้นประมาณต้นเกมนะผมต้นเกมกลางเกมนี่คือเพื่อนบูเราจัดได้เลยครับเราไปช่วยเขาบูได้เลยนะครับโดนเวนเงี้ยเราเข้าไปใส่เลยฟันหน่องทีนี่คือเจ็บเออเผื่อใครไม่รู้นะผมก็คือทางเพจเราเนี่ยตอนนี้คนดูคนติดตามเนี่ยค่อนข้างมีพอประมาณจำนวนหนึ่งแล้วนะผมสามารถเปิดโหมด
Okay.
supporter ได้แล้วนะครับโหมด supporter เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยสิบเก้านั่นแหละในสิทธิ์ของ supporter นั้นจะได้อะไรบ้างนะผมตอนนี้คือผมก็กำลังคิดกับเจ้าของเพจอยู่นะว่าเอ้ยเราจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยแต่คร่าวๆโดยประมาณก็คือเราจะมี supporter นะครับในเพจนี้นะผมนะครับมาดูกันในส่วนของไอเทมกันนะครับก็แรก Loki Curse นะผมดาบเวทต่อไปเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับต่อไปเป็นเอ่อฮีเคทนะครับผมออกเป็นฮีเคทฮีเคทแล้วก็ต้องตามด้วยตามอนูใช่ไหมครับผมก็คือเจาะแทงร่วงแน่นอนครับแล้วต่อไปตามด้วยเอ่อ Soaring Aura นะครับผม Soaring Aura นี่ก็เป็นรถเกาะเวทนะรถเกาะเวทแล้วก็ต่อไปตามด้วยแข็งนะครับผมถามคร่าวๆว่าเอ้ย Paine มันควรเล่นจังหวะไหนดีสุดนะผมตอบให้ได้ตรงนี้เลยครับว่าจังหวะสองนะครับผม combo ตัวไหนดีบ้าง combo กับทุกตัวที่มี ซี ซี stun นะผม stun ระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับเช่นมีหน้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ ซี ซี เป็นแบบใบใบแบบเขาเรียกว่า skill ล่อลวงอ่ะทุกคนครับแล้วก็ในส่วนของต่อไปพลังแฝงก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของ rune rune นะครับ rune ใน patch ปัจจุบันเล่นแบบไหนนะครับผม Desolate สิบนะครับผมแล้วก็อันนี้อันนี้คือล็อกไว้เลยนะ Desolate สิบ Strength สิบเนี่ยอันนี้สีม่วงสีม่วงนี่ดัดแปลงกันได้นะผมใช้เป็นสปิริตสามแล้วก็ Blood Magic เจ็ดสปิริตเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่สปิริตประมาณห้าเมตรถึงสามเมตรนะผมแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Blood Magic Blood Magic ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า Blood Magic ได้ถึงห้าเมตรจนถึงเจ็ดเมตรนะครับผมแล้วแต่คนชอบเลยนะผมส่วนใหญ่ก็ rune ประมาณนี้กันนะครับโอเคครับแล้วก็หมดแล้วนะครับในส่วนของไอเทม rune และพลังแฝงทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมนะผม
พี่ช่วยตอบอยู่ ไว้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 
โอ้ใบแม่งมาไอ้ห่าเอ้ยใบแม่งมา ไอ้เหี้ยใบแม่งขึ้นมาใบออฟเหรอ
มันนี่จริงเลย
ใบออฟ ห่าเอ้ยกูกูว่าจะบวกไอ้นี่ซะหน่อย จริงเมื่อกี้ทุกคนวัดเออเลยเราชนะนะเว้ยเมื่อกี้
แวน
แม่งใบแม่งมาเว้ยสตัน
แค่แครี่อย่าเดินตัดเรานะเว้ย แครี่อย่าเดินตัดเรานะนะเราเดินก่อนดีกว่า
เช็คก่อนเช็คก่อนเดี๋ยวโอเคอยู่ข้างบนเยอะนะครับผม ต้องเดินกันเป็นกลุ่มแล้วนะครับผมว่าถ้าเราเดินแยกเดียวกันอย่างเงี้ย มันมันไม่ได้นะ
คือ ไอ้กล้องกล้อง
เราจะโดนมันคุมหมดเลยเว้ย
เดี๋ยว กล้องเดี๋ยวมีที่น้องแล้วก็ ไวโอนะที่ต้องเดินในการเป็นกลุ่ม เข้าใจไหมกล้อง ต้องต้องคอยกันอยู่คอย แทงให้นะ
ใช่ใช่คือโดยส่วนตัวนะผมบอกเลยนะว่าเราอ่ะส่วนใหญ่เราจะแพ้เรื่องการเดินไปเอาจริงฝั่งนั้นนะไม่มีอะไรเลยแต่เราแพ้เรื่องการเดินเดียวนี่แหละเราเดินเป็นกลุ่มเราอ่ะเดินแยกเราต้องเล่นให้เหมือนห้าคนนิดนึงเว้ยครับ
กัน นี่ลองไอ้ต้องไปไปเปิดแมปก่อนสิลองไปวิ่งเปิดแมปก่อนสิ
พยายามอย่าเดินเดี่ยวนะครับให้เดินเป็นกลุ่มนะคือถ้าแบบไม่ไม่มั่นใจว่าเอ้ยตรงนี้มันมีมันมีไอ้นี่หรือเปล่ามันมีในพุ่มหรือเปล่ามีตัวหรือเปล่าก็ไม่ต้องไม่ต้องเข้านะผม เดินเดินเลาะปะ
เข้าใจแล้วว่าทำไม ไวโอเราโดนแบนอยู่แค่เดียว แบนกายภาพแต่ลืมเวท
นี่ไอ้ศาสตร์กูบอกแล้วกูวัดชนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย แล้วเราเราจับเลย
เฮ้ยโคตรแรง ล่างได้ไหม
นั่งฟังเพลงตั้งนานก็เพิ่งรู้ว่าลืมเปิดเสียงเพลง นั่งฟังมาเพลงจะจบอยู่แล้วอะ
จบแล้วน้อง แวนสามศูนย์เลยแวนต้นเกม แวนต้นเกมเอาเยอะเองวะ
ไว้ เราเราอย่าเดินนะเราเราเดินหลังหลังแทงนะเพราะว่าแทงเรา
รอก่อนรอก่อนใจเย็นครับใจเย็น อันนี้คือพี่ยังไม่ได้มาบวชนะเพราะว่าเลือดโลนะเดี๋ยวรอรอก่อนพี่ฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆใกล้เต็มแล้ว
ไป
บอกเลยตัวแทนที่มีซีซีเนี่ยเออจริงจริง
ลองเดินด้านหลังไว้นะเพราะว่าเรามีระยะ
มันจะแพ้ตรงที่ว่าเนี่ยแหละเชนตียากด้วยแหละ หายละ
ตัวเราเป็น
เดี๋ยวเขาเข้าไม่ไหว ดูดิดูดิมันตามเลยทุกคน
ตัวหนีได้อะแต่คือเรายิงมันตายอยู่ได้อยู่ดี
เยี่ยมึงก็เกินไปยังตามกูเลยขนาดนี้
สวยต้องสวยมากน้องสวยสวยมาก เราเราเราไม่ต้องไปแลกขนาดนั้นเราแลกจนกว่า พี่เน็ตเราจะรอดพี่เน็ตเราจะไม่โดนเขาฆ่าตาย ถอยถอยนะไวโอเขาเขาอยู่นู่นเราเราไม่ต้องไปกิ้ง
เอาปะ
เราอยู่ตรงนี้แหละเราเราอย่าเดินใกล้
ใบแล้วเออนี่สาวไม่ทันรู้จักเปล่าเชนเชนซีซีเชนสถานะ
เนี่ยเราเราอยู่ตรงนี้นั่นแหละเราเราเคลียร์
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
สวยแล้วสวยแล้วอุ้ย ไอ้เชี่ย Paine ไอ้เหี้ยแวนอีก
กิ้งกิ้งกิ้งแหวกกิ้งถอยอย่าอย่ากิ้งไปแล้วนะกิ้งถอย
เฮ้ยแวนมันเอาเยอะแล้วว่ะไอ้จริงจริงเมื่อกี้ผมน่าจะเข้าเข้าให้คุณแบงค์เลยดีกว่า
ไอ้ไอ้ กองกองกองข้างโลดิกองข้างโลดิ
เมื่อกี้น่าจะได้ น่าสวนเลย
เอาเลย ล้างไม่ทันหนิล้างดิไอ้กล้อง
กาลีขึ้นไปกาลีขึ้นไปกาลีขึ้นไปครับกาลีขึ้นไปนะ
ก็
คือมันเล่นสบายมากเลยนะไอแวนเนี่ย
เวเวลาเขายิงงานตีมานะไอการยิงงานตีมานะน้องคะที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปแจมบนดีกว่าเซเนลรอเลยเซเนลรอเลยเดี๋ยวผมปิ๊งเข้าไปเอาไอแวนก่อน
ต้องถ้าสมมติว่าเขาอันตีมาหาเรานะให้น้องอะสร้างตัวคอยบังตัวบางไว้ พี่เน็กเสียงถอยพี่ถอยถอยถอย
โอ้โห ฟิกแล้ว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  ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่มีฟิกแบนแม่งล่วงได้นะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเอาแวนได้ละแม่งไม่มีฟิกเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมซ้ำขึ้นมาอีกรอบนึงเอาฟาร์มแดงก่อน
อ้าวแล้วไหนก็พาแตก แต่พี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 ่พาได้นะ
นี่นี่นี่
โอ้ย ติดมาพอดีไวไวกลับไปไวกลับ
สวยสวยอ่าได้แล้ว โอ้ยนี่มันนี่พอดีว่ะมันเคลียร์คลิปได้ว่ะ
รู้สึกได้เลยตอนเนี้ยผู้จัดการของจริงแล้ว
โอ้ไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกลางก่อนนะคุณแม่แม่งฝากเคลียร์ล่างก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกลางก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมกันกลางก่อนเฮ้ยกาลีขึ้นไปเติมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปเติมตาม
พี่เราเราอย่าไป
แฟนแม่งแบบเล่นง่ายจังวะ <laughs>
เนี่ยมันอยู่ในรูปเนี้ย
อยู่อยู่แต่กระแทงเนี่ยว่ะ
เนี่ยมันอยู่ในรูป เขาเขา
สกัดแทงกันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมบิงเข้าไปเอาไอ้ไอ้แวนให้ สวยสวยตายละเออนี่ต้องเชนซีซีอย่างนี้
สวย
เดี๋ยวทุกคนผมบอกเลยว่าเชนซีซีอย่างเงี้ยถูกครับผมคอมโบได้ดี
เข้าหลังรอเข้าหลังรอเข้าหลัง สตาร์แล้วสตาร์แล้วอะไรอะไรสวยได้หมดได้หมดได้หมด
เตอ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  ไปโอ้ยเกือบตายเหี้ยนิดเดียว เออ ได้ไหมได้ไหม สวย
สวย
สวยมากสวยมากสวยมากดันเลยครับดันเลยดันเลยเฮ้ยกูดันเลยก็ได้นี่หว่า
ถอยถอยนะถอยนะ
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
กลับบ้านก
หมดแล้วหมดแล้วดันเลยดันเลย
ลับบ้านเลยไปกลับบ้านเลยไปกลับบ้านเลย
เดี๋ยวผมแดดเอาเอาเอาก้อนหน่อยเอาก้อนหน่อยก้อนหน่อยเอาก้อนหน่อย
เรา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 เป็น carry อะเราเรารีบกลับ
เอาเลยก้อนเลย
damage damage ของทีมเรา ว้าว้าดีคอเลยดีคอเลย
ข้อดีมันแตกต่างกัน
พี่เน็ตเน็ตเน็ตค้าง เอเอเอก็ก็เป็นที่ครับก็ก็เป็นที่ครับ
เต็มหน้าไป ไอ้แวนนี่แม่งแสบมากเลยทุกคนผมรู้แล้วแม่งทำไมแม่งฉีกไอ้เชี่ยแม่งเหลี่ยมแม่งดีนะเนี่ยแวนแม่งเล่นดีนะทุกคนเหลี่ยมดีอยู่
เรื่องขอดีมาก
แม่งแสบชิบหายเลย
ไม่คือส่วนตัวของอาร์ติโลถ้าดักได้แต่คือตอนนี้ไอเทมผมไม่มีไงผมเลยยังไม่สามารถดักได้เลยต้องรอไว้ก่อน
สวย เออกูฆ่าแวนอะไรสัตว์เหลี่ยมอะไร
เอ้ยไอว่าเอง ไอว่าเนี่ย
เหลี่ยมเตอร์เราอะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าอย่างเงี้ยเข้าค่านะผมแล้วเดี๋ยวก็ล่วงนะครับ
รวม โอ้ไม่ทัน
นี่สวนไม่ดีรู้จักสวนหรือเปล่าเอ้ยเอากรต่อได้เนี่ยกรต่อกรกรหรือดักไปเลยไปเลยไปเลยตรงนู้นไปเลย
ตัว เอาก่อนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ของเอาดาได้
นี่ออกเลยเบสซิ่งมาก็ดีนะทุกคน
แอนมาถอยนะลิงเราสู้ไม่ใช่ได้นะ ถ้าลิงเราโดนสตันคือตายเลยนะ ไอเทมผมยังไม่ได้มงกุฎอ่ะก็ได้
มันจะธรรมดานะทุกคนแต่แวนแวนตาแวนตานี้เขาเล่นดีนะ ดีเล่นดีเขาเล่นดี ไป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 
เทมาเทมาสตันได้แล้วสตันได้แล้วไว้ไว้โอหนีไว้โอ
ไปแล้ว กูว่าแล้วแวนแม่งอยู่นี่เว้ยไอ้เหี้ย ตัดแวน
อย่าอย่าตามไว้โอถอยไว้โอถอยอย่าห้ามห้ามตามมัน
โคตรเกลียดแวนตานี้เลยไอ้เหี้ยมึง กูจะไปไหนกูเจอมึงตลอดเลยนะไอ้สัตว์
ใจ ตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวตามอยู่ เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยลิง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 เขาเข้าแล้วสอนลิงหน่อยโอ้โหสวยจัด
ใจ ตัวเอง
แค่ได้สองสองเราเราเราปล่อยเราปล่อย
มึงตายคู่ไอสัตว์ไอเหี้ยนี่คือมันเป็นอะไรกับกูวะเนี่ย ไอเหี้ยทุกคนแวนเมื่อกี้มันควรว้ากลับไปช่วยเพื่อนเว้ย หรือว่าหรือว่ามันมันมันไม่ว้ามันรอดักเอาผมวะมันเห็นผมวิ่งมาแน่เลยแล้วแดด ทิ้งเขาแวนให้
ไว้อยู่บนไว้อยู่บน
ไปดิ
ลิงออกตัดเลือดแบบลืมไปนะเนี่ยใบตัดเลือด
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ก่อนหาแวนก่อนนะแวนอะเนี่ยเห็นป่ะแวนมันจะชอบเล่นอย่างนี้เว้ยแวนมันจะชอบเล่นแบบซ่อนตัวในพุ่มอย่างเงี้ยไม่ให้ไม่ปรากฏให้เราเห็นเว้ย โอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยแวนอยู่ตรงกลางแวนอยู่ตรงกลาง สวยสวยสวย สวยได้นะได้นะได้นะได้สองแล้วได้สองแล้วเออมึงมาไอ้สัตว์มึงมีตัวคนเดียวไอ้เหี้ยกูบอกเลย มาไอ้สัตว์กลัวหลังบ้านอะ
ฝากถอย
ได้ แล้วได้แล้วได้แล้วลิงลิงฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดันกลางผมดันกลางไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมาเลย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 จบได้จบได้ จบได้ปะวะ
ฝากฝากเวบนหน่อยเวบนไม่จบจบไม่ได้จบไม่ได้
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์จบได้มีสิทธิ์จบได้เดี๋ยวบาแลกบาแลกบาแลกเอาบาแลกน่าได้บาแลกอยู่อะ ได้ปะวะน้องน้องกล้องแทงเลยเอาเอาแทงให้ได้มากสุดอะตีบ้านก่อน พอแล้วพอแล้วถอยเลยถอยเลยดีแล้วดีแล้ว เฮ้ยจบได้ว่ะจบได้จบได้ มา เออสวยสวยสวย เออน้องงี้ดิวะ
สวย
จบได้
ตาอันนี้พี่พี่จะให้ยูโป้งเลยตอนนี้ก็หัวแทงดี
ทุกคนนี่แก้เกมแก้เกมโดยใช้ฮีโร่ Paine เว้ยขอตั้งคอนเทนต์ของ Paine late game ที่ไม่ใช่ late game นะผมก็คือมันไม่เป็นตัว late game นะแต่ late game แม่งเสกได้ซะงั้นนะครับ แต่ไม่แปลกฝั่งนั้นมีแวนแวนต้นเกมอะตอนนี้มันหมด timing ของแวนเลยเว้ยแวนมันเลยแบบเออเริ่มเราเริ่มแบบสวนเข้าได้แล้วนะครับ